สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่เซเว่นแถวบ้านอีกเช่นเคยนะฮะ ข้างๆก็มีร้านซักอบบริการตัวเองเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีร้านใจแอนลูกชิ้นระเบิดนะฮะ ก็เปิดขายตั้งแต่สายๆจนถึงดึกๆเลยนะฮะ เป็นลูกชิ้นปลาทอดนะครับ ลูกชิ้นกุ้งก็มีนะฮะ มีหลายไซส์ด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านไก่ทอดหาดใหญ่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะฮะ มีขนมจีนน้ำยา บะหมี่เจ้านี้ก็อร่อยนะครับ มีกาแฟโบราณนะฮะ แล้วก็มีร้านอาหารตามสั่งนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเมนูหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำสดนะฮะ นั่นก็คือเมนู ข้าว ลาบหมูยอนะครับ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าเซเว่นกันเลยนะฮะทุกคน โอ้โห พอเข้าเซเว่นมาอากาศเย็นมากนะฮะ แอร์เย็นมากเลยนะฮะทุกคน เพราะว่าข้างนอกนี่ร้อนมากนะฮะ อากาศอบมากนะครับ นี่นะครับคือเมนูที่ผมจะสั่งวันนี้นะฮะ ข้าวลาบหมูยอนะครับ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะฮะ อันนี้ยังไม่ใช่เมนูของผมนะฮะ เป็นเมนูของคุณพี่ที่อยู่ข้างๆผมนะฮะ ข้าวไข่ข้นนะฮะ ตอนนี้เขาก็เทหมูยอลงถาดแล้วนะฮะ
ข้าวไข่ข้นกะเพราหมูสับเบคอน
แล้วก็ใส่
ใช่
น้ำจิ้มลงไปนะฮะ หลังจากนั้นเขาก็จะคลุกเข้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ
นั่นเลยโอ้ ไม่เอา
ก็มีการใส่น้ำจิ้มใส่เครื่องปรุงลงไปนะฮะ แล้วก็ใส่ผักนะครับ มีแครอท มีหอมแดงนะฮะ
ลงถังขยะ มันอยู่หลังบ้านอันหนึ่งไม่รู้ไปเอาใคร
และเขาก็คลุกเข้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ
สวัสดีค่ะหน้านิวัฒน์สี่เก้าจ้า
ตอนนี้เขาก็ตักข้าวสวยนะฮะ แล้วเขาก็โปะข้าวลงไปนะฮะ แล้วก็เทลาบหมูยอลงไปนะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟนะครับ แล้วก็จะปิดฝานะครับ พร้อมบรรจุนะฮะ เราก็เตรียมตัวเอากลับไปทานที่บ้านนะครับ ครับผมก็กลับมานั่งทานที่บ้านนะครับ เมนูนี้ก็คือเมนูข้าวยำหมูยอนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะนี่นะครับ หมูยอชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะรสชาติอร่อยมากนะฮะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะฮะเผ็ดประมาณนี้นะฮะ กำลังดีนะครับ คนที่กินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็สามารถทานได้นะครับพูดถึงเมนูทำสดของเซเว่นนะฮะ หลายๆเมนูนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลาบเอง กะเพราเอง หรือว่ายำเองนะฮะ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยเผ็ดมากนะฮะ สามารถทานได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยทานเผ็ดนะฮะสี่ห้าวันนี้เอาจริงๆอากาศร้อนมากนะฮะทุกคน แดดจ้าเลยนะ อร่อยจริงๆครับทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะ ข้าวลาบหมูยอนะครับ ราคา ห้าสิบเก้า บาท ก็เป็นเมนูหนึ่งที่ ไม่ค่อยเผ็ดมากนะฮะ คนที่ทานเผ็ดไม่เก่งก็สามารถทานได้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ